วมใจสามัคคีทุกหมู่
ผมมีกำนันของกำนัน มาฝากท่านกำนัน นะครับไม่ใช่เงินทอง แต่ว่าเป็นของจากใจ นะครับพอผมอยู่ทุกวันแล้วก็เห็นว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาก นะ ไม้ใหญ่ต้นนี้มีอายุ ถึงบางกิ่งกร่อนผุเป็นโพรงแผล แต่ยังคงยืนมั่นไม่ผันแปร แต่กิ่งใหม่ใบแผ่ขึ้นปกคลุม ให้ต้นกล้าล่มลื่นดินชื่นชุ่ม ช่วยโอบอุ้มลูกนกกาได้อาศัย จากแผ่นดินถึงชีวิตเติมจิตใจ ชีวิตใหม่เติบกล้าท้าแรงลมไม่ท้อนะพายุซ้ำกระหน่ำซัดไม่ขัดขืน ยังหยัดยืนมุ่งมั่นไม่หวั่นไหว ตราบแผ่นดินสิ้นกลบมิลบใจ สัญญาไว้ยึดมั่นไม่สั่นคลอน ยังรากลึกลงแผ่นดินถิ่นกำเนิด เป็นบ่อเกิดศรัทธาธรรมที่พร่ำสอน สถิตมั่นในดวงจิตนิจนิรันดร ตราบชีพจรยังฝังแน่นกับแผ่นดินครับ แถมเพลงอีกเพลงนะครับ รักไทยรักความเป็นไทยของไทย ยิ่งชีวิต จิตใจ รักเหลือเลือดเนื้อต้องพลี มาแต่แคว้นน่านเจ้าไทยเข้าครอง แต่พี่น้องยังกระจายอยู่หลายที่ หากคนไทยรวมใจทั้งปัตภี ชาติไทยนี้จะเป็นไทยยิ่งใหญ่เอ่ย
กราบขอบพระคุณมากค่ะศาสตราจารย์ดร.
ขอบคุณครับ
ระพีสาคริกค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูบาอาจารย์ของเราค่ะขึ้นมาไม่ใช่แค่ร่ายบทกลอนบทกวีแต่ร่ายเวทมนต์สะกดใจคนฟังของกิ่งก้านสาขาลำต้นใหญ่ ลำต้นใหญ่ของเรา นะคะ แบบอย่างของเราเส้นทางเดินของเราอย่างที่บอกว่าเรามีทางเดินเป็นของเราเองและผู้ใหญ่ของเราเดินนำหน้ากลุยทางไปก่อนค่ะขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์ระพีสาคริกค่ะขอบพระคุณลุงกำนันมากและขอบพระคุณน้ำจิตน้ำใจของคนไทยในต่างแดนมากที่ไม่สามารถจะกล่าวได้